In these streets I'm walking on air. In these streets I don't.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้มีกับผมแม็กบาร์ลมทีวีหรือแม็กห้องน้ำทีวีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัด10อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์ในเดือนพฤษภาคมครับวันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้น เชิญไปรับชม ได้ เลยนะจ๊ะ
Nothing can make me feel down, down, down. Not every day is like this, so I'ma soak up what I got while it is the newspaper I read late.
เกมที่ 10 เกมนี้มีชื่อว่า Smash Force ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์ แนวยิงปืน มุมมองบุคคลที่ 3 ในสไตล์ roguelite ครับ ภายในเกมนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้หลบหากระสุนของศัตรู และมองหาโอกาสโต้กลับ คุณผู้ชมนั้นจะได้เจอกับ dungeon ในแบบสุ่มศัตรูในแบบสุ่ม และภารกิจต่างๆ ที่ตัวเกมนำมาให้ครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 9 เกมนี้มีชื่อว่า Hammer Hero ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว Idle RPG ถ้าภายในโลกนี้ไม่มีอาวุธ โลกก็จะสงบสุขใช่ไหมครับ ภายในเกมนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้รับบทเป็นคนที่แสวงหาความสงบสุขของโลกใบนี้ครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เป็นจริง คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องทำลายอาวุธทั้งหมดบนโลกใบนี้ให้หมดสิ้นนั่นเองนะครับ ตัวเกมนั้นจะเป็นรูปแบบ auto ผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ ภายในเกมนั้นเนี่ยมีระบบลง dungeon และบอสประจำด่านอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
Hey.
เกมที่ 8 เกมนี้มีชื่อว่า Slash of Swords 2 ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว RPG Strategy ครับ ภายในเกมนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้รับบทเป็นชายที่โดนใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรครับ และความผิดของการเป็นฆาตกรนั้นคุณผู้ชมนั้นจะถูกส่งไปที่สนามประลองเพื่อไปต่อสู้ครับ กับพวกอาชญากรที่ทำความผิดร้ายแรง คุณผู้ชมนั้นจะต้องเอาชีวิตรอดเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ ทุกๆ การตัดสินใจของคุณผู้ชมนั้น จะส่งผลต่อเนื้อเรื่อง และทัศนคติของตัวละครครับ ตัวเกมนั้นจะให้อิสระในการปรับแต่งตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม อาวุธโล่ และชุดเกราะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็ เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 7 เกมนี้มีชื่อว่า Titan Slayer ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว roguelite RPG ที่ผสมระหว่าง Turn Based และการ์ดเกมเข้าไปไว้ด้วยกันครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถใช้กลยุทธ์ในการวางแผนป้องกันและโจมตีได้อย่างอิสระครับ ภายในเกมนั้นคุณผู้ชมจะได้สะสมแชมเปี้ยนมากมาย ออกไปผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยตัวประหลาดมากมายครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 6 เกมนี้มีชื่อว่า GT Manager ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์ในบริหารจัดการทีมรถแข่ง GT ครับ ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้เริ่มตั้งแต่การเลือกนักขับ รถยนต์ และเครื่องยนต์ต่างๆ คุณผู้ชมนั้นจะได้ดูแลความเรียบร้อย เลือกยางที่เหมาะสมกับกลยุทธ์ และสภาพอากาศ บริหารน้ำมันต่อรอบ ภายในเกมนั้นมีสนามแข่งมากมายถึง 16 สนามด้วยกันนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
荒々しいのがたくさん溜まってますね。
เกมที่ 5 เกมนี้มีชื่อว่า Mage Master ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์ใน Turn Based RPG ที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวในปี 2142 ครับ เมื่อหุ่นยนต์และมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อไวรัสคอมพิวเตอร์ชนิดใหม่ระบาดสู่หุ่นยนต์พยาบาลทำให้พวกเธอนั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ครับ จึงออกทำร้ายมนุษย์หุ่นยนต์ maid ที่ไม่ติดไวรัส จึงต้องจัดการกับหุ่นยนต์ที่ติดเชื้อเพื่อกอบกู้โลกใบนี้สงบสุขกลับมาตามเดิมนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 4 เกมนี้มีชื่อว่า Hero Bio Crisis ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว FPS Survival ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้รับบทเป็นหมอทหาร ที่พยายามจะเอาชีวิตรอด เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติครับ และหาทางกำจัดไวรัสกลายพันธุ์ที่ระบาดไปทั่วโลก ภายในเกมนี้จะมีโหมดหลักๆอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดแคมเปญที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยค้นหาความลับ และที่มาของไวรัสกลายพันธุ์ครับ อีกหนึ่งโหมดเนี่ยก็คือโหมดเอาชีวิตรอด ที่ผู้เล่นนะครับจะได้เผชิญหน้ากับพวกกลายพันธุ์ให้ได้นานที่สุดนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 3 เกมนี้มีชื่อว่า Arena of Spike ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MOBA 3 vs 3 ครับ ภายในเกมนั้นนะครับมีจุดเด่นในเรื่องของการแปลงร่างครับ คือในหนึ่งตัวละครเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้1ชนิดครับ และใน1เกมนะครับจะใช้เวลาเล่นเนี่ยประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าใครเบื่อเกม MOBA แบบเก่าๆ อยากจะไปลองอะไรใหม่ๆ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 2 เกมนี้มีชื่อว่า Boom Card ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวแข่งรถออนไลน์ Multiplayer PVP ครับ ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้วัดความเร็วในแบบเรียลไทม์กับผู้เล่นอื่น ชิงความได้เปรียบด้วยทักษะ Drift Boost และไอเทมปั่นๆ มากมายบนสนามครับ และภายในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 1 เกมนี้มีชื่อว่า Brave Arena ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว Strategy ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้จัดทีมต่อสู้กับ monster เพื่อนำเงินที่ได้จากการต่อสู้นั้นไปอัปเกรดตัวละครและซื้อ skill ครับ ตัวเกมนี้นี่ครับจะเป็นแนวจัดทีมปล่อย auto ต่อสู้กับมอนใน map ครับ และคุณผู้ชมนั้นสามารถไป arena เพื่อต่อสู้กับปาร์ตี้อื่นได้อีกด้วยนะครับ กราฟิกภายในเกมนั้นก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ10อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องเองนะครับหากคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ